เรามาเล่นกิจกรรมสนุกสนุกอันนี้กัน อันนี้เขาเรียกว่า Kinder Joy Natoons เรามาเล่นกันเป็นอะไรเป็นอะไร
ได้เสือ
ว้าวโอ้ยมาแล้วเสือมาหาพวกคุณแล้ว เขานอนเป็นแมวเลยเปล่า
Oh yeah!
ไหนเด็กๆทำอะไร เล่นสัตว์เหรอคะลูก ถ้าชอบเล่นสัตว์นี้วันนี้แม่มีกิจกรรมอันนึงมาให้หนูสนุกกัน อยากไหมใครอยากเล่นกิจกรรมนี้กับแม่ยกมือขึ้น ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นกิจกรรมสนุกสนุกอันนี้กัน วันนี้เป็นกิจกรรมที่จะทำให้สองคนสนุกมาก อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรนะ ใครอยากดูตบมือ
Oh yeah!
พร้อมไหมหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ว้าว
นี่คือ New Kinder Joy Natoon จ้ะ กับของเล่นสัตว์แสนสวยนะจ๊ะ มีสัตว์ให้ 12 ชนิดนะคะ อยู่ที่นี่แล้วจ้ะ มาดูซิว่ามีอะไรให้เราเรียนรู้กันบ้าง มีหมวก มีแว่นขยาย มีของเล่นสัตว์ให้แล้วที่สำคัญนะคะ มีอะไรให้คะแทนแทนแทน ขนมจ้า ขนมอะไรคะ Kinder Joy Natoon จ้า นี่สำหรับ2คนพอดีเลยลูก และที่สำคัญนะคะ เปารู้ไหมว่าเราเล่นส่องสัตว์ หาของเล่นสัตว์ด้วย Kinder Joy Natoon ได้นะ เราสแกนของเล่นสัตว์ได้นะคะ ในแอปพลิเคชันแอป Playdu ค่ะ อันนี้นะคะจะปลดล็อกตัวละครดิจิตอลเนาะ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ของพวกเขาผ่านเกมแล้วก็กิจกรรมที่สนุกสนุกเลย อ่ะพร้อมไหม เรามาเริ่มเล่นกันเลยลูกเอ้ย
หนูส่องอะไรอยู่ลูก
หนูส่องสัตว์อยู่
แล้วจริงๆการเล่นสัตว์หรือส่องสัตว์หรือให้เด็กเนี่ยได้ลองฝึกสำรวจค้นหาเนี่ยเสริมพัฒนาการลูกเรามาก แล้วก็มีแอปพลิเคชันให้เด็กๆเล่น ชื่อ
แอป Playdu นะคะ
สนุกมากเดี๋ยวจะให้ดูว่าน่ารักแล้วก็สนุกยังไงแล้วเสริมพัฒนาการลูกเรายังไง
แต่ว่าลุ้นของเล่นก่อนได้ไหม
อ่ะได้ลุ้นของเล่นซิว่าได้สัตว์อะไรในนั้น
ตึงตึง
ดึงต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 ึงมองยิ้มดิยิ้มดิ
ยา
อุ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
ได้เสือ
ว้าว
หนูขอบ้างหนูขอบ้าง
พี่เปาต่อให้น้องหน่อยสิ
หรือต่อ Kinder Joy เก่ง
ต่อ Kinder Joy เก่งเพราะเราก็เป็น big fan ของ Kinder Joy อยู่แล้ว
Kinder Joy ทำไมของหนูใหญ่จังเลยอะ Kinder Joy หนูใหญ่มาก
อ่ะคราวนี้แกะของพี่เปาบ้างระหว่างที่แม่ต่อให้พี่เป้
ตึงตึงตึง
ว้าว
ได้
เสือดำลูก
เสือดำ เปาได้โผมา
หายากมากพี่เปาเสือดำอ่ะ
ว้าว
พอเราซื้อ Kinder Joy Natoons มา เขาจะมีแอปพลิเคชันเมื่อกี้ที่แม่บอกใช่ไหมคะพ่อแม่แม่อย่าลืมโหลดนะคะ
แอป Playdu ค่ะ
เดี๋ยวพี่เปาจะทำให้ดูว่าเล่นยังไง เลือกคนละอย่างให้น้องเลือกอันหนึ่ง
Why?
ว้าว
I like this one.
โอเค
นี่เหมือนเกาหลี
เหมือนเกาหลี
โอเคแล้วเสร็จแล้วเราต้องเลือกสัตว์ออกมาตัวหนึ่ง
อ่ะเสือโอเค
แล้วเราก็กด this game
มาแล้วสแกนสัตว์
ว้าว
มาแล้วมาแล้วแม่เขามีชีวิตแล้วโอ้ยมาแล้วเสือมาหาพวกคุณแล้วเขานอนเป็นแมวเลยเปา
ว้ายเสืออุ้ยมันอยู่บนกล่อง Kinder Joy
โอ้ย
เราอยู่ปราสาทเจ้าหญิง รอบนี้หนูจะเอาอันหนึ่งเก็บไว้กินอย่างนี้ อร่อย
หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศค่ะ
บอกเลยว่าสนุกมากและเสริมพัฒนาการลูกเรา และได้มีกิจกรรมทำร่วมกันนะคะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ สนุกแน่นอนสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุก
อย่าลืมนะคะ ไปหาซื้อกันนะคะ สนุกมากเลย
ว้า Kinder Joy Natoons อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย นะ บ๊ายบาย